สวัสดีครับผม คอนเทนต์ดีๆ อัปเดตสม่ำเสมอครบทุกอาชีพ ดูกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
Master SP ชี้แนะ สายฟาร์มต้องรู้ SP หมดทีแทบขาดใจ นั่งรอทีเป็นชาติ แต่บางคนนั่งแป๊บเดียวก็ลุก ทำไม SP พอใช้แล้วเหรอลุกไวจัง มันมี trick เล็กๆ น้อยๆรวมกัน กลายเป็น trick โคตรสำคัญที่ทำให้ SP เด้งรวดเร็วทันใช้ เริ่มต้นทุกคนทุกอาชีพ SP จะเด้งคนละหนึ่ง และ SP จะเด้งเพิ่มขึ้นตามปัจจัยต่างๆ หนึ่ง. ทุกๆ INT รวม หก หน่วย SP จะเด้งเพิ่มขึ้น หนึ่ง เช่น ถ้ามี INT รวม สามสิบ SP จะเด้งเพิ่มขึ้น ห้า หน่วย สายฟาร์มเกือบทุกคนอัพ INT ยี่สิบถึงสามสิบ หน่วย เพื่อให้ SP เด้งมากขึ้น รวมกับค่า INT ที่ได้จาก job bonus และ สิบ INT ที่ได้จาก skill Blessing ของ Acolyte ทำให้ได้ค่า INT รวมกันไม่ต่ำกว่า สามสิบ แป๊บเดียว SP เด้งเต็มถัง สอง. ทุกๆ Max SP หนึ่งร้อย SP จะเด้งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง เช่น ถ้ามี Max SP รวม สามร้อย SP จะเด้งเพิ่มขึ้น สาม หน่วย สังเกตได้จากการ์ดเพิ่ม Max SP ราคาขึ้นหลักแสนทุกใบที่นิยมใช้กัน วิลโลการ์ดเพิ่มในหมวก Max SP เพิ่ม แปดสิบ โลดาฟอกการ์ดใส่ในชุดเกราะ Max HP บวก สี่ร้อย และ Max SP บวก ห้าสิบ โซฮีการ์ดใส่ในรองเท้าเพิ่ม Max SP สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ SP Recover อีก สามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายการ์ดที่แพงสุดๆใบหนึ่งใส่ในหมวกคือกาลัดการ์ดแต่มันมีสองคุณสมบัติ ลองดูนะว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เล่นคุณสมบัติเป็นแบบไหน คุณสมบัติที่หนึ่งเพิ่ม INT บวกสองและเพิ่ม Max SP เท่ากับ Job Level คูณสาม คุณสมบัติที่สองเพิ่ม INT บวกสองและถ้าใส่กับหมวกตีบวกอย่างน้อยบวกเก้าเพิ่ม Max SP หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ว่าจะคุณสมบัติไหนกาลัดการ์ดก็ให้ทั้งค่า INT และ Max SP ราคาการ์ดใบนี้จึงแพงหลักล้าน สาม. สกิล Magnificat ของ Priest เป็นตัวแปรเร่ง SP ที่สำคัญมาก จะไปเร่งเวลาฟื้นฟู SP ให้เร็วขึ้นเท่าตัว ปกติถ้ายืน SP จะเด้งขึ้นทุกๆ แปด วิ ถ้านั่ง SP จะเด้งทุกๆ สี่ วิ แต่ถ้าได้รับผลของสกิล Magnificat ถ้ายืน SP จะเด้งทุกๆ สี่ วิ ถ้านั่ง SP จะเด้งทุกๆ สอง วินาที ถ้าทำ SP เด้งได้ครั้งละ สิบ หน่วย แล้วได้รับสกิล Magnificat เมื่อนั่ง SP จะเด้งครั้งละ สิบ ทุกๆ สอง วินาที ภายใน หนึ่ง นาที SP จะเด้งถึง สามร้อย หน่วย ไอ้พวกที่นั่งแป๊บๆแล้วลุกก็เพราะแบบนี้ไง ที่หลายๆคนยอมเสียเวลาปั้น Priest เดินตามสกิล Magnificat เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ทุกคนเล็งเห็นผลโคตรจะคุ้มค่า การ์ดใบหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงคือการ์ดไข่ใส่รองเท้าเพิ่ม SP Recover สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การ์ดใบนี้จะเพิ่ม SP ที่เด้งขึ้น แต่ไม่ได้เร่งเวลาฟื้นฟู SP อย่างที่หลายๆคนเข้าใจ ถ้า SP เด้งครั้งละเจ็ดใส่ไข่หมุน SP จะเด้งเป็นแปดเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง ถ้า SP เด้งครั้งละสิบสี่ใส่ไข่หมุน SP จะเด้งเป็นสิบหกเพิ่มขึ้นมาสองหน่วย ถ้า SP เด้งครั้งละยี่สิบใส่ไข่หมุน SP จะเด้งเป็นยี่สิบสามเพิ่มขึ้นมาสามหน่วย จะเห็นได้ว่าการ์ดไข่หมุนไม่ได้เพิ่ม SP เด้งสมราคา ราคาก็แพงหูฉี่แพงกว่าการ์ดโซฮีเยอะ แต่ในช่วงเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ การ์ดโซฮีอาจจะยังหากันไม่ได้ ไข่หมุนหาง่ายกว่าเยอะ แต่เพิ่ม SP แค่นิดหน่อย คุ้มที่จะจ่ายเหรอ เอาเงินไปซื้อการ์ดยูโรหรือการ์ดโลด้าฟ็อกมาใช้จะคุ้มกว่าไหม
ขอบคุณนะครับ ที่ดูกันจนจบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับผม